สวัสดีครับ พบกันกับน้องธันวานะครับ วันนี้พามาชมน้องธันวานะครับ ผมทีมงานช้างป่านะครับ พระเอกตัวน้อยของเรานะครับ พระเอกตัวน้อยของทีมงานช้างป่านะครับ น้องธันวา นี่ก็ตอนเย็นๆนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศบ้านของน้องนะครับ คือน้องนอนตรงนี้นะครับ นี่คือที่นอน ตอนกลางคืนของน้องนะครับ พอกลางวัน แดดร้อนเราก็จะพาน้องไปไว้ที่โรงนะครับ ไว้ที่โรงช้างนะครับ สังเกตว่าน้องธันวาเนี่ยงาจะเกินตัวเลยนะครับ งาจะเกินตัวมากนะครับ ช้างเด็กเชือกนี้นะครับ งาจะเกินตัว น้ำตาเริ่มไหลแล้วครับ น้ำตาบางที น้องนะครับ น้องก็เล่นแบบชอบเล่นท่าผูกในป่านะครับ ช้างเชือกนี้ ตอนนั้นเอาไปผูกในป่านะครับแล้วทีนี้ไปเล่นต้นไม้ยังไงไม่รู้นะครับ กิ่งไม้แทงเอาลูกตานะครับ น้ำตาไหล น้ำตาไหลเป็นเดือนเลยครับ กว่าจะรักษาหายนะครับ ตอนนั้น ชอบเล่นนะครับ ถ้าเอาไปไว้ในป่าเล่นมากเลยครับ แทงต้นไม้เล่นไปทั่วนะครับ ต้นไม้ก็เรียบราบเป็นหน้ากลองเลยนะครับ น้องธันวาของเราถ้าเล่นนะครับ ผม วันนี้ก็ รู้สึกว่าจะเป็นมิตรที่ดีต่อกันนะครับ วันนี้ไม่ท้าตีท้าต่อยนะครับ ปกตินะครับ ปกติถ้า มาอย่างนี้นะครับเนาะมาถ่ายอย่างนี้ มาเยี่ยมมาถ่ายอย่างนี้ท้าตีท้าต่อยแล้วครับ ปกตินะครับ แต่วันนี้ก็ ยังไม่รู้นะครับ ว่าจะท้าตีท้าต่อยหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูนะครับ ต้องรอชมกันนะครับ น้องธันวาก็ ไม่ได้ใส่ปลอกนะครับ ไม่ใส่ปลอกแต่คือ ถ้าไม่ใส่ปลอกจะใส่ตัวยู2ตัวหรือ3ตัวนะครับ ตัวล็อกนะครับ แต่พอ ตอนนี้ก็ยังไม่ใส่ปลอกครับ ตอนนี้ยังไม่ใส่ปลอกนะครับ เพราะว่า ยังไม่มืดยังไม่ค่ำนะครับ พอตกค่ำๆมาพี่ควานก็จะเอาปลอกมาใส่ให้น้องนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยของน้องนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับเนาะเพื่อความปลอดภัยของน้องส่วน ฝั่งนู้นก็ ตาแก้วนะครับ ตาแก้วงาใหญ่นะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตาแก้วตาบอดของเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับก็ งาก็เด่นเลยครับงาเด่นเลยนะครับ เด่นที่งานะครับ ช้างเชือกนั้นนะครับ ธันวาต่อไปอนาคตก็ ผมว่างาจะยาวนะครับ น้องธันวาอนาคตเนี่ยงายาวแน่นอน งาก็อาจจะดีไม่ดี อาจจะโตเกือบเท่าคุณตาแก้วตาบอดนู้นนะมั้งครับเนาะ เกือบเท่าคุณตาแก้วเพราะว่าตอนนี้ก็งาของน้องธันวาก็ถ้าเทียบกับช้าง งาที่อายุเท่าๆกันก็ถือว่า น้องธันวากินขาดนะครับ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ยาวด้วยนี่ก็ตัดปลายงามา สอง รอบสามรอบสี่รอบแล้วนะครับ ตัดปลายงามาสี่รอบนะครับ ตัดงา เพราะว่าก็เหมือนกับ ก็เหมือนกับเล็บคนเรานะครับน้องเขาต้องตัดออกเพื่อให้งาของเขาแข็งแรง ถ้าเราไม่ตัดออกเลยเขาก็จะแทงต้นไม้งาก็จะหักก็บางทีก็อาจจะฉีกเข้าไปถึง ข้างใน งาก็ได้นะครับ ข้างในได้ก็อันตรายนะครับ อักเสบนะครับ ก็เลยต้องตัดปลายงา คลิปปลายงาก็เพื่อที่จะให้งาแข็งแรง แล้วก็จะ งาจะโตขึ้นนะครับ งาก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็สไตล์การโยกนะครับ โยกอย่างเดียวเลยครับ น้องธันวา โยกจนจอยนะครับ เชือกนี้ก็โยกจนจอย โยกอย่างเดียวครับ กินก็เก่งนะครับ กินเก่งแต่ ก็ยังว่านะครับเนาะอย่างที่ผมบอกกันแหละคือ เขาจะ ถ่ายท้องบ่อย จะถ่ายท้องบ่อยแค่นั้นเลยครับ จะถ่ายท้องบ่อย เอาผูกกับใกล้ๆคนไม่ได้นะครับ ตรงบริเวณที่เป็นทางคนดงคนเดินไม่ได้นะครับ น้องธันวา จะท้าตีท้าต่อยคนทันทีเลยนะครับ ถ้ามีใครเดินผ่านอย่างนี้นะครับ จะท้าตีท้าต่อย ทันทีเลย นักเลงนะครับ นักเลงตัวน้อยนะครับ นักเลงตัวน้อย ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ นี่ก็พอตอนนี้ก็ถือว่านิสัยก็ ยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าโตไปว่าน้องจะเป็นยังไงนะครับ โตไป เพราะว่าโตไปน้องก็พอน้องโต เต็มที่หรือว่าน้องเป็นหนุ่มโตเต็มที่แล้วนิสัยน้องก็จะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าน้องก็จะใจขึ้น ใจจะเต็มร้อยขึ้นตอนนี้ใจยังไม่เต็มร้อยยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะครับ แต่พอน้องโตขึ้น ปุ๊บเต็มหนุ่ม เมียตกมงตกมันออกปุ๊บทีนี้ก็จะรู้นิสัยแล้วครับทีนี้นิสัยว่าจะเป็นยังไงอีกทีนะครับเนาะบางทีก็อาจจะดีบางทีก็อาจจะดุขึ้น หรือว่ายังไง แต่นิสัยที่ท้าตีท้าต่อยนิสัยที่ทำใส่คนโยนคนเนี่ยไม่เปลี่ยนอยู่แล้วครับ นิสัยนี้คือ ติดตัวเขาจนวันตายนะครับ ติดตัวน้องเขาจนวันตาย ไม่มีใครสอนนะครับ คือเขาเป็นของเขาเอง ไม่ใช่ว่าเราจะสอนให้เขา ท้ากระโดดใส่คนทำใส่คนหรือว่าโยนคนเราไม่ได้สอนนะครับ คือสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ติดตัวของเขามาเองนะครับ เขาเป็นเองเขานะครับ ช้างบางเชือกที่ไม่รู้จักโยนคนก็ไม่รู้จักโยนนะครับ ก็เขาก็จืนเฉย ไม่รู้จักทำอะไรคนก็นิสัยเขาก็ดีแต่ส่วนมาก แล้วนะครับ คือ ถ้าบางเชือกนะครับ บางเชือกพอตอนเด็กๆนิสัยดี พอโตขึ้นมาดุ บางเชือกก็ตอนเด็กๆนิสัยดุพอโตขึ้นไปก็นิสัยก็ไม่ดุ ก็แล้วแต่นะครับต้องก็อยู่ที่ว่าบุญวาสนาของใคร จะสามารถ พบเจอช้างแบบไหนนะครับ เคยเลี้ยงแบบไหนก็เจอแบบนั้นนะครับ คืออย่างผมเนี่ยคือ เคยเจอช้างวิ่ง อย่างทางที่ของที่ผมเลี้ยงนะครับ เคยเจอช้างวิ่งทำเพื่อน ทำคน พอ เรามันก็เจอแบบนี้ตลอดนะครับ เจอแบบนี้ตลอดเลย แบบไม่ให้ขึ้นช้างไม่ให้ขึ้นช้างวิ่งช้างทำเพื่อนทำคน ก็เจอมาทุกสารพัดรูปแบบนะครับ ปัจจุบันอย่างน้องกำแพงเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับสุดยอด วิ่งก็วิ่งนะครับวิ่งมา4x100นะครับ น้องกำแพงของเราธันวาก็กินยากกินนะครับช่วงนี้ก็ยังว่านะครับเนาะ ฝนก็เริ่มลงมาแล้วครับลงมาแล้วตอนนี้ก็ขาดตอนแล้วหญ้าก็กำลังขึ้นสวยตอนนี้หญ้ากำลังเขียวชอุ่มเลยนะครับ มองไปฝั่งไหนก็มีแต่เขียวๆนะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็ทิ้งช่วงอีกแล้วก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะตกอีกนะครับ หญ้าก็จะเริ่มเหี่ยวอีกนะครับสำหรับใครที่ ทำการไถเตรียมปลูก ก็ ปลูกยังไม่ได้ครับตอนนี้ พื้นที่บริเวณน้องที่น้องธันวาอยู่นี่คือจะเฉะนะครับเฉะมากถ้าตอนฝนตกจะเฉะมากเลยนะครับเฉะมาก ก็ต้องย้ายน้องเข้าไปนู่นไปไว้ในร่มนะครับไปอยู่ในโรงกับคุณตาแก้วนะครับก็อยู่คนละฟากกับคุณตาแก้วนะครับแต่คุณตาแก้วก็นิสัยจะดีนะครับไม่รังแกเด็กก็มีแต่เด็กไปรังแกคุณตานะครับมีแต่น้องธันวานะครับไปหยอกคุณตาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มีน้องธันวาเอางาไปชนคุณตาอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนคุณตาก็นิสัยดีไม่รู้จักไป รังแกเด็กน้อยนะครับเฉยเขาแบบเอ็นดูเด็กนะครับคุณตา แต่พอธันวานี่แหละครับมีธันวาไปหยอกคุณตานะครับไปชนนั่นชนนี่เอางาไปชนคุณตานะครับ ก็ อย่างว่านะครับเด็กน้อยเนาะซนกำลังซนเลยแต่ถ้าเป็นช้างบางเชือกไม่ได้นะครับ ผูกอยู่อย่างนั้นนะครับตัวเล็กเจ็บเลยนะครับถ้าผูกด้วยกันนะครับตัวเล็กมีการว่าเจ็บแน่นอน แต่คุณตาแก้วถือว่าโอเคครับนิสัยผ่าน ชอบเด็กน้อยรักเด็กน้อยนะครับคือเขานิสัยของคุณตาแก้วนะครับนิสัยของคุณตาแก้วคือ จะไม่ดุนะครับจะกลัวแม้กระทั่งช้างเพศเมียนะครับจะกลัวมากเลยนะครับ เรื่องทำพงทำเพื่อนไม่มีนะครับ เวลาหลุดเวลาอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่ได้สนใจไปหาทำพงทำเพื่อนนะครับช้างบางเชือกนะครับหลุดไม่ได้นะครับทำไมถึงบอกว่า ต้องใส่ปลงใส่ปลอกเพราะว่าช้างบางเชือกเนี่ยหลุดไม่ได้นะครับหลุดปุ๊บจะไปหาเพื่อนเลยนะครับจะไปทำเพื่อนจะไปชนเพื่อนทันทีนะครับช้างบางเชือกนะครับแต่ถ้าเป็นบางเชือกหลุดปุ๊บเขาก็จะเดินไปของเขาไปหากินหญ้ากินนั้นกินนี่บางเชือกหลุดเป็นบางเชือกหลุดไล่คน พังบ้านเรือน ของคนอื่นพังรถพังอะไรนะครับมีหลายแบบนะครับช้าง บางเชือกหลุด วิ่งไม่ให้เจ้าของจับวิ่งอย่างเดียวเลยนะครับบางเชือกหลุดแล้วคือวิ่งเลยไม่ให้เจ้าของจับนะครับ มีหลายแบบผมเล่าให้ฟังคือบางเชือกหลุดปุ๊บวิ่งวิ่งอย่างเดียวนะครับวิ่งอย่างเดียวเลยไม่ให้เจ้าของจับ บางเชือกหลุดไปหากิน ยงกินหญ้ากินต้นกล้วยของชาวบ้าน บางเชือกหลุด ทำเพื่อนนะครับ ทำเพื่อนหลุดปุ๊บไปหาช้างเชือกอื่นไปชนช้างเชือกอื่นเลยครับไปทำช้างเขานะครับ แล้วก็บางเชือกหลุด รถนะครับพวกรถปิกอัพที่จอดไว้พังหมดนะครับบ้านเรือนพังหมดเลยนะครับ มีหลายประเภทนะครับช้างมีหลายประเภทมากธันวาท้าแล้วครับตอนนี้เอาอีกแล้วครับเริ่มนะครับ พอ หยุดกินก็เริ่มนะครับหยุดกินก็เริ่มหาเรื่องนะครับเริ่ม จับนั่นจับนี่โยนใส่นะครับน้องธันวาของเรา ปีนี้ก็โตเร็วมากนะครับ น้องธันวาเดี๋ยวสิ้นปีนี้ก็คงจะโตมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าดูแขนดูขาน้องแล้วน้องเป็นช้างที่สูงนะครับ เพราะว่าแขนขายาวนะครับ แขนขาจะยาวเรียวนะครับ เป็นช้างที่สูงๆนะครับ ดูน้องนะครับ อีกสักหน่อยก็จะโตกว่าคุณตาแก้วนะครับ เพราะว่าช้างเด็กนะครับโตเร็วถ้าเราเลี้ยงเขาด้วยอาหารที่ทั่วถึง หรือว่าอาหารถึงอาหารเพียงพอนะครับเขาจะโตเร็วก็เหมือนกับคนนะครับนะเพราะว่าอย่างช้างตอนนี้เขาก็ต้องการ อาหารนะครับ ให้เพียงพอต่อการเติบโตต่อการเจริญเติบโตของเขา ถ้าเราไปชะงักอาหารเขาเขาก็จะไม่เติบโตนะครับเขาก็จะหยุด การเติบโต จะกลายเป็นช้างแคระนะครับจะกลายเป็นช้างแคระ วันนี้น้องธันวาถือว่าโอเคนะครับนิสัยผ่านครับวันนี้ นิสัยผ่านนะครับ ไม่ท้าตีท้าต่อยไม่ยกแขนยกขาใส่นะครับ ไม่สนใจคนเลยครับ วันนี้ ไปกินหญ้าเฉยนะครับ หันหลังให้เราเฉยไปหาเดินกินหญ้าเฉยเลยนะครับ น้องธันวาของเรา สำหรับท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับทีมงานด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผม กินอย่างเดียวเลยครับน้องธันวากินเก่งนะครับกินเยอะสักพักนะครับพอ ตกกลางคืนสักพักก็จะเก็บกินลำต้นนะครับ ตอนนี้ก็จะกินใบก่อนนะครับสักพักก็จะเก็บกินลำต้น พอตอนนี้คืออาหารว่างนะครับ ยังไม่ได้ให้น้องกินเต็มกินนะครับ ตอนนี้คืออาหารว่างก่อน แต่พอค่ำปุ๊บพี่ควานก็จะเอามาให้อีกรอบหนึ่ง คุณตาแก้วจะให้อีกรอบหนึ่งเชือกละรอบเชือกละรอบอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผม ก็ขออนุญาตนะครับ จบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตพระเอกตัวน้อยพลายธันวาของเราให้ท่านได้รับชมอีกทีนะครับผม สวัสดีครับ